สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางร้านสวัสดีผ้าฝ้าย มีเสื้อผ้างานถักโครเชต์สวยๆมาแนะนำให้ทุกคนค่ะ ด้วยผ้าฝ้ายฟอกนุ่มนะคะ สีไม่ตกค่ะ ใส่สบาย ผ้านิ่ม ผ้านุ่มค่ะ ซักสีไม่ตกนะ ตอนนี้อ่าเสื้อเข้ามาอยู่สี่สีค่ะ อ่าตัวแรกเลยนะคะ คือสีแดงเลือดหมูนะคะ เป็นเสื้อคอวีค่ะ แขนบานนะคะ ด้านล่างของชายเสื้อเป็นงานถัก อ่าใบพับให้นะคะ ตัวถักมาค่ะ ตัวสีขาวนะคะ สีขาวดิบนะคะ ผ้าฝ้ายฟอกนุ่มขาวดิบค่ะ สีสวยใส่สบายนะคะ ผ้านิ่มมากๆเลยอ่า ตัวถักมาค่ะ เป็นสีส้มอิฐค่ะลูกค้า สีส้มอิฐนะ ตรงเสื้อคอวีเป็นงานถักลายหอยให้อ่าเป็นเสื้อแขนบานให้นะคะ ค่ะ และก็สีสุดท้ายนะคะ ตัวที่หนูใส่นะคะ คือสีกลมนะคะ ผ้านิ่มมากๆเลยค่ะ เสื้อผ้าทางร้านสวัสดีผ้าฝ้ายนะคะ ใส่ได้ทุกโอกาสค่ะ ใส่ได้ทุกสีผิวเลยนะคะ สีสวยค่ะ งานใส่สบายนะคะ ด้วยงานผ้าฝ้ายฟอกนุ่ม งานถักโครเชต์นะคะ